มาครับเดี๋ยวผมชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้นนะดราม่าไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายหรอกก็พอได้อยู่ ก็ประมาณว่า มีหลายปากหลายเสียงเลยนะครับผมจะบอกนี้ว่าไอ้เรื่องที่ยกเลิกใบอ่ะ ผมเข้าใจนะว่าว่าว่าเป็นการรวมเมืองแต่ว่า ซัมเมอร์เนี่ยโครงสร้างและแอดมินอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของ เอ ที เค นะครับ โครงสร้างไม่ว่าจะเป็นกฎการเล่น gameplay ต่างๆ แม้แต่หน่วยงานหมอและตำรวจ แทบจะทุกอย่างยกเว้นแค่สภานะครับ ส่วนเรื่องการแจ้งใบแน่นอนว่าเป็นนโมที่คอยตัดสินแล้วก็จะมีนายกอีกสองท่านนะครับที่คอยตัดสินร่วมกัน นะครับแน่นอนว่าในเมื่อโครงสร้าง เอาไงซัมเมอร์มันก็คล้ายๆ เอ ที เค นั่นแหละการตัดสินอะ จริงๆอะการถอนใบอะมันมีมาตั้งแต่ เอ ที เค แล้วนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบทางฝั่งของ เอส ดี ที่มารวมเมืองหลายๆคนอาจจะไม่รู้พวกแฟนคลับอะไรเงี้ยอาจจะไม่รู้เนาะ ก็แจ้งให้ทราบนะครับใครที่เล่น เอ ที เค มาเนี่ยจะรู้ดีว่าการเจรจาเราสามารถยกเลิกใบได้นะครับถ้าผู้แจ้งไม่เอาความแล้วยกเลิกได้เลยนะครับ อืมจริงๆมันมีมานานแล้วนะแต่แค่ไม่รู้มากกว่า แล้วก็ผู้เล่น ผู้เล่นในซัมเมอร์เนี่ย สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าผู้ที่แจ้งต้องต้องเป็นคนมายกเคสนะครับถึงจะสามารถยกใบได้เนาะ เข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะ ประมาณนี้ <coughs> ฝากฝากแชร์ไปกระจายกระจายหน่อยพวกที่แบบแฟนคลับ แฟนคลับ เอ็ม เค แฟนคลับ เอ็ม เค เขาไม่รู้ไง
ปืนปืนเล่นขวาครับปืน
เขาเขาไม่รู้ไงมาต่างที่ต่างเมืองเข้าใจอยู่ครับต่างที่ต่างเมืองมันก็ไม่ไม่เหมือนกันเนาะ อืม ใส่กันแล้วว่ะ อุ้ยเดือดไปรุ่น <coughs> มีไหมมีคนดูคนไหนที่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วไหม พิมพ์หน่อยได้ไหม เรื่องยกใบมีมานานแล้วนะ ใครที่ได้ดีเคมามาจะรู้ครับ เนาะเฮ้ยไม่กูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย <coughs> ใช่เพราะถ้าเขาดูเราอ่ะจะจะจะไม่ไม่สงสัยอะไรเลย ถ้าเป็นคนดูของเราที่แบบดูผมมานานไม่สงสัยอะไรเลยเพราะคนตัดสินก็คือนายกของ เอ ที เค ก็คือนโมนะครับ ก็ไม่แปลกที่จะสามารถยกใบได้เนาะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือเรื่องเรื่องเรื่องเมืองนะเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่ง <coughs> ใครที่เล่น เอ ที เค ก็จะรู้ครับ แต่ว่าถ้าผู้แจ้งไม่ยอมความยังไงก็โดนแดงอยู่แล้วครับ ถ้าแบบเราไปขอยกเคสอย่างเงี้ยเขาไม่ให้ยกไงก็แดงอยู่แล้วครับเราให้สิทธิ์ผู้ที่ถูกกระทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราจะไม่มีไปบีบคอหรือว่าไปขู่จะไปกระทืบ โอ ซี หรือจะไปยิง โอ ซี ให้แบบเอ้ยมึงถอนใบให้น้องกูไม่งั้นกูไปกระทืบอะไรไม่มีครับ คือสิทธิ์อยู่ที่ผู้แจ้งเลยถ้าผู้แจ้งถอนก็ถอนถ้าผู้แจ้งไม่ถอนก็คือโดนแดง เนาะชัดเจนเนาะ เรามาดูไฟหน่อยครับช็อตนี้ เราจะดูแบบห่างๆนะ อันนี้ถือว่าห่างอย่างวะห่างแล้วแหละ อุ้ยสกอตกลืนเหรอ อุ้ย เอ็ม เค ประมาทไม่ได้นะสกอตประสบการณ์เยอะนะ โอ้ยถูสีเว้ยไม่หมูนะเนี่ยไม่หมูนะเนี่ย ไม่หมูไม่หมูนะจ๊ะไม่หมูนะจ๊ะ เอส ซี ยังไงครับชุบไหมครับช็อตนี้ มีรถชุบเรียบร้อยปืนยิงไหมเอ่ย มาดูฟันด้านนี้ครับ สองต่อหนึ่งฮะวิ่งกลับเข้าวงไฟแล้วครับ โอ้ยกระโดดจะโดนอีโมไหมสวนไปตี โดนยิงตัดไปฮะ เหวี่ยงหัวไป ไงงงงงเหวอดิเจอพวก พวกนี่เอาไปหนึ่งหัวเอาไปสองหัวหรือเปล่าไล่ลำจัดตัวนี้ไล่ลำจัดเอาไปเอาไปสองหัว ตัวนี้ไล่ลำจัดกูบอกแล้ว เอส ซี ไม่หมูนะจ๊ะไม่หมูนะจ๊ะตีไปอีก เอาย้ายบ้านแล้วครับ ทางฝั่ง เอส ซี ย้ายบ้านฮะ เอาศพไปกะโอ้โหแล้วเขามาชุบเพื่อนแล้วยังไงช็อตนี้ ครับร่างคนชักนมว่ายังไงฮะ ตี โอ้ใช่ป่ะแล้วมันดีได้ตรงนี้ตัดภาพเลย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าจับตามองที่สุดนะครับตอนนี้ เอส ซี เริ่มรีเพื่อนนะฮะ ตรงนี้คือคือตัดสินเลยนะครับคือไฟตัดสินเลยนะตรงนี้นะ เอ็ม บี เค แดงเถือกเลยนะครับสกอตก็เยอะเหมือนกันครับหนาเหมือนกันครับรีขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ผมต้องยอมรับว่าการรีของสกอตนี่ก็ไม่ธรรมดานะ ถ้า เอ็ม บี เค ไฟเก่งก็จริงครับแต่ถ้าติดเล่นไม่รีเพื่อนนี่ก็ซวยเหมือนกันนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย มึงมึงทำกับนักข่าวอย่างนี้ได้ไงวะไอ้โง่เอ้ย สวยปึ๊บ โอ้ย เอ็ม บี เค ชุบชุบชุบเยอะเหมือนกันนะเพื่อนตายเยอะเหมือนกันตรงนี้ถ้าปิดตัวชุบได้เอาไปจบเกม จะปิดตัวชุบได้หรือเปล่าครับทางด้านของ เอส ซี ตรงนี้ก็รีครับโหรีกันยับยับเร็วว่ะเอาเรื่อง โอ้ไฟแบบนานจะจัด อะสอลายครับสอลายนะครับอุ้มเพื่อนมาชุบ ตีฮิตกูอยู่ไหนวะตีฮิต สอลายจับปืนครับผม แอนตูดโชว์ไปทีฟักไม้มาแล้วยังไงฮะอ๋อไอไอตัวฟรีตาย อุ้มชุบไม่เอ่ยช็อตนี้อุ้มชุบไม่เอ่ย อืมชุบยิงสวยเกิดฮะ ตีใหญ่เกิดแล้วผมและกูนอุจิวะมาแล้วฮะ กูนอุจิวะยังไงโดนยิงกดโหน่าจะฟรีหรือเปล่าไม่ฟรีฮะทางสกอตก็มาเติมและโดนอีโม
ดันมาดัน มาดัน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 มา
อุ้ยเอาตัวรอดเก่งมากครับ
ฮัลโหลฮัลโหลจับปืนจับปืนเยอะๆแล้วยิงกดรีเพื่อนก่อนได้ยินเปล่า
เอาเอาซอลายตายแล้วผม
รีได้เรารีได้น้องชิวๆนิ่งๆหน่อย
โหแต่สกอตข้างหลังโดนนะน่าจะเป็นทางด้านของ MKK นะหรือทรงแล้ว โอ้ข้างหลังโดนว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลดันดันมาตรง อี เอ็มพี
ผมบอกแล้วไฟตรงเนี้ยคือตัดสินละ เรียบร้อยแล้วผม เรียบร้อยแล้ว เราจะมาต่อไปแล้วจะมาลุ้นนะครับว่าสภาพจะอุ้มได้เท่าไหร่นะ ตระกูลอุจิวะเหมือนจะไปรีเพื่อนนะ ช็อตเปลี่ยนเกมคือบุคคลบุคคลนี้ครับมึงต้องชุบเพื่อนดิหม่งไม่เอ่ย กูอุจิวะชุบเพื่อนกูอุจิวะ โอ้เรียบร้อยโดนมีด ตียังไงหัวแข็งดิตีไม่ขี้ดิงงดิ ตายแอะ เรียบร้อยกูนิจิวะกูโดน โอ้ โดนแล้วครับ ใจทำเฮียอะไรคืนหมดแล้วไอ้โง่ ศพศพกักอยู่ตรงไหนวะไม่เห็นศพ เอส ซี เลยอะ ผมไม่เห็นศพ เอส ซี เลยอะ เฮ้ยนี่ทำอะไรทำอะไรกันอะ โอ้รังแกผู้หญิงตัวเล็กๆโอ้น้องเอ้ยสมเพศเนาะ ทำได้ลงคอวะ ดูดิ เหวี่ยง โอ้ทำได้ลงคอวะ ตายแล้วมั้ง เรียบร้อย จีจี เดี๋ยวมีอีกเรื่องเดี๋ยวมีอีกเรื่องเดี๋ยวเปิดให้พิมพ์ทุกคนเลย เดี๋ยวเปิดแชทให้พิมพ์ได้ทุกคนเลย อยากอยากเห็น ไม่ไม่อยากพูดหยาบอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวเลยทีเดียวเลย ผมจัดให้ผมจัดให้อยู่ละ ผมจัดให้อยู่ละ
ศพเหลือสี่ศพนะ เหลือฮอไหม
ไม่ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือผมมีอันเดียวผมมีอันเดียว
สามสิบกับสี่สิบคนดีใจอะไรกันนะลิงกังใช่ครับ เอาเปรียบนี่หว่า เหมือนพวกบรรดาไม่เฮดเลยนี่ คนเยอะกว่าใช่ไหมล่ะ เฮ้สี่สิบต่อสามสิบสมเพศเนาะชอบจริงๆเลยอะไรที่เอาเปรียบน่ะ ชอบจริงๆเลยอะ มันจะสามสิบสามสิบได้ไงครับ ในเมื่อ แก๊งคุณมีสี่สิบคน คุณเล่นสามสิบก็จริงแต่คุณมีตัวสำรองถึงสิบคนคุณสามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแล้วก็ทำให้ทุกไฟท์เนี่ยคุณมีสามสิบคนแน่นๆเลยกับ เอส ซี ที่ในสล็อตมีแค่สามสิบคน ถ้าไอเวนตัวไหนเสลอโง่หรือไม่ตื่นหรือพาเมียติดหอยติดหญิงอะไรโง่ๆไม่มีทางที่จะเต็มสามสิบ เพราะฉะนั้น เอ็ม บี เค ยังไงก็คนเยอะกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดเลย เอส ซี น่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะ ประมาณนี้ เอ็ม บี เค สามสิบเต็มตลอด มันก็มีความเหลื่อมล้ำอยู่ดีครับเท่าที่ผมมองนะ อืม ภูมิใจอะไรครับ มันมีอะไรนะภูมิใจครับ พวกลิงกัง พวกสามขวบตอบผมหน่อยได้ไหม มันเท่ตรงไหน มีการมาขิงในเม้น stream ก็ได้ hard ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย แก๊งเล็กแก๊งน้อยที่มึงขนมารวมเมืองเนี่ยตายห่าหมดแล้วมึงจะเอา เอ ที เค ให้ตายหาตามพุ่งไปเหรอโง่ เอาสิ อีกหน่อยมึงก็ได้จะตีแค่ lk อ่ะได้มันเฮดแหละแล้วแพ้ยาวๆอ่ะ กูบอกเลยว่างอมเต็ก เออ กูบอกเลยพวกมึงได้งอมเต็ก พวกมึงไม่พวกมึงไม่ได้ลำบากอะไรหรอก กูนี่ กูนี่ที่ต้องคอยปลอบใจเพื่อนกูเนี่ย อืม ไม่ใช่พวกมึงหรอกที่ไปคอยปลอบใจตีเพื่อนรักกูอะไม่ใช่พวกมึงหรอกไอ้พวกสามขวบพวกมึงมีแต่ด่ามีแต่ซ้ำ กูนี่นั่งโอ๋มันชีวิตจริงนี่ ไอ้โง่ เออ เวลามันงอมทีหนึ่งกูต้องพามันไปเลี้ยงข้าวไปหาแดกข้าวเนี่ย ไอ้โง่เอ้ย กูสอกแม่งหรอก ดูแบบ ดู stream จนเอ๋อจนหล่อนไปแล้วอะ แยกแยะไม่ได้แล้วอะดูทรงอะเอ๋อไปแล้ว อินเข้าเส้นเลย เห็นพวกกูโดนปลดใบมาโหยโหยหวนกันใหญ่มึงก็เป็นคนแจ้งสิ มึงก็เป็นผู้เป็นผู้ถูกกระทำสิ เออแล้วมึงก็มาแจ้งแล้วมึงต้องเป็นผู้ถูกกระทำด้วยอันนั้นมึงแจ้งเลยเอาแดงได้เลยไม่ต้องถอนไม่ต้องยกเคส มึงไม่เกี่ยวไงเออได้แค่เสือกไปวันๆน่ะโง่เออ ขอโทษทีอินไปหน่อย <coughs> ไม่เอาละ เป็นไรงี้แล้วไม่เอาละ ขอขอโทษทีนะขอโทษทีขอโทษทีพอดีอินไปหน่อย ยังไงผมก็กลางร้อยครับ ศึกครั้งเนี้ย ก็คือกลาง เอส ซี ร้อยอยู่แล้ว ก็รู้กันอยู่ รู้มือกันอยู่ แค่นั้นน่ะ